กับสาวเจี๊ยบครับ มื้อนี้สิพากันมาหาแหย่ไข่มดครับพี่น้อง มาหาของสูงกัน ไปเด้อ ไปนำกันมื้อนี้ฮะ เมื่อวานนี้ บ่ลงซ้ำเฮ้ย โอ้โห มึงได้เก็บเอาพร้อมเลยนี่ โอ้ย งอกมันหลายเฮ้ย เก็บเอาแล้วเฮ้ย
แหย่นี่เลยเสีย
โอ้ย แหย่บ่เป็นเฮ้ย
โอ้ย แหย่บ่เป็นก็อยากมาหาไข่มดเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ ทางน้อยๆ ก็ตื่นนะ มากนะทางน้อย โอ้ เทลงลูกบาศก์ เราก็มาเท
โอ้ย กัดฉัน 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 อุ้ย กัด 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 กัดฉันแล้วพี่น้องเอ้ย กัดฉันแล้ว มาแต่สีเสีย
ยอดพี่น้องเอ้ย นี่ ส่ำนี้ละก็ว่าได้ เอา แม่มันนี่เขาสิบ่ฆ่าได้ ถ้าใส่แป้งแล้วมันสิตายเบิด สิเอาไว้ซะก่อน ต้องปล่อยให้แม่มันออกให้หมดก่อน เพราะว่ามันถืกความร้อนแค่นี้ก็พอแฮงแล้ว เอา ทางนี้ก็ส่ำนี้ละ เอา มาพี่น้อง ของสูงมื้อนี้ เด้อ ของสูง ของสูง ของหายากเด้อนี่ฮะ
คักจ้ะ
ขั้นตอนแรกคือ เอาแม่มันออกก่อน อย่าเสียดายบางส่วน ถ้าพอเอาออกก็ออกก่อนแม่มัน บ่อยากให้มันตาย ไป นี่ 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 โอ้
ขึ้นบ่สิละ
พอก่อน พอ มื้อนี้บ่าวสิทธิ์พามาหากินของสูงกันครับพี่น้อง บรรยากาศในป่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งครับ ต้นไม้ต้นตอกก็บ่มีใบเด้อ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ก็ฝนตกแฮงครับ มื้อนี้บ่าวสิทธิ์ก็เลยขึ้นภูเบิ่ง ก็ส่งสัญญาณที่ดีแล้วครับ ช่วงนี้ก็ได้ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้นำแน่เด้อครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธีการที่เอาแม่มันออกครับ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้แม่มันสิอยู่ในไข่แล้วมันสิคาบไข่ครับ เจ็บก็ต้องทนครับแบบนี้ ออกเบิดแล้วบัดนี้ ออกยังบ่เบิดปานใดเนาะ ก็เบิดแล้วละวะ ส่ำนี้ก็ได้ ก็ประมาณนี้ล่ะ ฮังนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน ไข่กำลังตื่น โอ้ย ทรมานเนาะ สรุปนี่ละผลงานที่ไปหามามื้อนี้ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้ว เป็นไข่รวมครับ ทั้งไข่ตึงกับไข่ปลายรวมกันพี่น้อง ยังบ่ทันได้แยก
ต้องมาแยก
ต้องมาแยกออกอีก คลิปนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ